สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง MoviesicK กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวเรื่องวัยหนุ่ม 2544 นะครับ แล้ว week นี้นะครับหนังไทย ดีคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มหรือว่า 404 นะครับ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวรีวิววัยหนุ่มก่อนนะครับ วัยหนุ่ม 2544 นะครับก็เป็นผลงานจากผู้กำกับเดียวกันจากเรื่อง 4 Kings ภาค 1 และ 2 นะครับ ซึ่งก็ได้ขนเอาดารา นักแสดงคู่บุญนะครับจาก 4 Kings 1 และ 2 เนี่ยมา ไว้อยู่ในเรื่องวัยหนุ่มนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องวัยหนุ่ม 2544 นะครับจะเล่าเรื่องของตัวละครที่ชื่อว่าเผือกนะครับ ซึ่ง เผือกเนี่ย เหมือนแบบ บันดาลโทสะแล้วก็ ฆ่าคนตายทำให้เขาเนี่ยต้องไปติดคุกนะครับ ซึ่งตัวหนังก็จะเล่าเรื่องชีวิตของเผือกนะครับ ช่วงที่ติดอยู่ในคุกนี่แหละว่า ตัวเขาเนี่ย ต้องเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ความรุนแรงเอ่ยการถูกกดขี่ข่มเหงการแบ่ง พวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันในคุกนะครับ อันนี้เป็นเรื่อง คร่าวๆนะครับของวัยหนุ่ม 2544 นะครับ ประเด็นแรกนะครับที่อยากจะพูดเลยก็คือเป็น first impression ที่อยากจะบอกนะครับ คือ หนังเรื่องวัยหนุ่มเนี่ย เป็นหนังที่แบบดูแล้วกินป๊อปคอร์นแม่งไม่อร่อยเลยนะครับ ป๊อปคอร์นผมนี่แม่งเหลือแบบเหลือบานเลยนะครับ คือหนังมัน เล่า ได้ดีนะครับ เหตุการณ์แต่ละอย่างที่ตัวละครในเรื่องต้องเจอนะครับ การสร้างบรรยากาศเอ่ยอะไรเอ่ย ทำออกมาคือดูแล้วแม่งแบบอึดอัดอะ อึดอัดจนแบบ ไม่เจริญอาหารนะครับ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเราติดคุกด้วยอะ <laughs> คือแบบโอ้โหเหี้ยดูแบบแต่ละอย่างคือแบบกินไม่ลงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีและอย่างแรกก็คือการทำให้คนดูรู้สึกเหมือนกับอยู่ในหนังได้นะครับ ในเรื่องวัยหนุ่ม 2544 เนี่ยครับหากใจเทียบกับผลงานก่อนหน้าของผู้กำกับ อย่างโฟร์คิง 1 และ 2 นะครับ เรื่องวัยหนุ่มเนี่ยมันจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่ากับโฟร์คิง 1 และ 2 นะครับ เพียงแต่ว่ามันมี ประเด็นมีการเล่าเรื่องมีอะไรที่แบบชัดเจนและ ตรงเป้ามากนะครับ คือถ้าเป็นโฟร์คิง 1 2อ่ะมันก็จะเล่าเหตุการณ์ต่างๆ และชี้ให้เห็นถึง ผลลัพธ์ของการกระทำนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าในวัยหนุ่มเนี่ยมันเอาไอ้ ผลลัพธ์ของการกระทำอ่ะมาโป้งเข้าเต็มๆนะครับ แล้วก็เอาตัวละครมาตอกเลยว่าอ่ะมึงทำอย่างนี้ไงมันถึงเป็นอย่างนี้ คือแบบแสกหน้าเลยนะครับจะไม่แบบ ไปแบบเยียวยาวข้างทางตีนู่นตีนี่ร้องกงร้องเกะเหมือนโฟคิงไม่แล้วนะครับ อันนี้คืออยู่แต่ในคุกเลยนะครับ แล้วก็เจอเหตุการณ์นู่นนั่นนี่นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่าเรื่องส่วนเนี้ยผมมองว่ามันโอเคกว่า คือเหมือนในโฟคิงอ่ะ ก็จะมีตัวหลักหลายตัวซึ่งก็จะเล่าไปแต่ละเส้นเรื่องนะครับ แต่ว่าในไอ้วัยหนุ่มเนี่ย มันมีตัวหลักแค่ตัวเดียวนะครับก็คือเผือกแล้วมันก็คือมันมีตัวละครรองแต่ว่าการเล่าเรื่องมันไม่ได้ไปโฟกัสที่ตัวละครรองนั้นๆมากเท่าเหมือนโฟคิง คือเหมือนแบบโฟคิงมี 3-4 ตัว ที่เด่นๆก็จะเล่า 3-4 ตัวเด่นๆแล้วตัวรองๆ แต่ว่าในวัยหนุ่มคือมันมีตัวเด่นตัวเดียวและที่เหลือเป็นตัวรองทำให้เส้นเรื่องการเล่าเรื่องมันแบบโฟกัสอะไรง่ายกว่านะครับ แล้วก็ประเด็นที่ต่อเนื่องมาจากเรื่องเมื่อกี้นะครับนั่นก็คืออย่างที่บอกว่าในเรื่องนี้มันให้เห็น ผลลัพธ์ของการกระทำ แบบตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นหากใครที่ กลัวนะครับเหมือนแบบผมเคยไปอ่านเจอเวลามีการพูดถึงหนังโฟคิง นะครับ 1-2 ก็มักจะมีคนที่พูดในเชิงที่ว่าหนังเนี่ยมันส่งเสริมให้มีคนเลียนแบบถึงแม้ว่า ตัวหนังมันจะมีการ เล่าว่าทำอย่างนี้แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นยังไงแต่ก็ยังมีเกิดการเลียนแบบเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมว่า ในวัยหนุ่มเนี่ย ไม่น่ามีอย่างนั้นแหละคือไม่น่าจะมีใครที่ดูและอยากจะติดคุกตามอ่ะ นึกออกไหมครับเพราะมันเล่นประเด็นแบบโป้งๆเลยคือมันถึงขั้นเอา ตัวละคร ในเรื่องมา พูดแบบต่อหน้าเลยอ่ะคือถ้าเป็นเหมือนแบบโฟคิง 1-2 บางทีมันอาจจะ ไม่พูดตรงๆอ่ะคือมันก็ให้เห็นว่าตัวละครทำอย่างนี้แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ในเรื่องวัยหนุ่มเขาเอาตัวละครมาพูดตรงๆเลยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่ง เป็นฉากที่ผู้คุมนำข้าว เป็นข้าวเหมือนแบบ ข้าวจากนอกคุกอะครับมาให้ตัวละครนักโทษกิน แล้วก็ถามว่าอ่ะเนี่ยกินแล้วเป็นไงอร่อยใช่ไหมถ้าอร่อยมึงก็ต้องไปกินข้างนอก นะถ้ามึงทำตัวอย่างนี้มึงก็ติดอยู่ในคุกอย่างนี้นะครับคือเรื่องวัยหนุ่มเนี่ยหนังมันย้ำประเด็นนี้แบบตรงๆจนไม่รู้จะ ตีความผิดไปได้ยังไงแล้ว <laughs> คือถ้าใครไปดู แล้วยังมีการตีความผิดเนี่ยอันนี้ผมว่ามีปัญหากับความคิดอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้น ในแง่ของการที่ว่า ตกตะกอนความคิดเรื่อง ทำแล้วผลลัพธ์ของมันจะเป็นยังไง เรื่องวัยหนุ่มเนี่ยมีความชัดเจนตรงนี้ มากๆนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะครับนั่นก็คือการที่หนังเนี่ยพาตัวละครไปเจอกับเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักอย่างเผือกหรือตัวละครรองนะครับ อย่างฟุกนะครับ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เจอมันค่อนข้างรุนแรงและสะเทือนอารมณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใช้กำลังนะครับหรือแบบการ ล่วงละเมิดทางเพศอะไรต่างๆนะครับแต่ละฉากเขาถ่ายทอดออกมาได้แบบ ถึงใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเผือกโดนรุมกระทืบอย่างนี้ตอน ตัวละครฟุกโดน กระทำในคุกอย่างเงี้ยครับ แต่ละฉากคือแบบ โอ้โห หนักอยู่พอสมควรนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือความดราม่าของมันนะครับดราม่าของมัน มาในหลากหลายรูปแบบและหลากหลายตัวละครแต่ละตัวละครก็จะมีดราม่าแตกต่างกันแล้วแม่ง ดีหมดเลยนะครับตัวเผือกเองก็ดีนะครับตัวละครฟุกเองก็ดีตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวละครเสริมก็มี part ดราม่าที่ดีนะครับ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับอันนี้จะ spoil นิดๆนะครับ อาจจะเล่าเหตุการณ์แบบคร่าวๆไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับนิดเดียวนะครับอันนี้ฉากนี้จะเป็น ฉากค่อนมาท้ายเรื่องแล้วนะครับมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งตายนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ หนังมันจะปูตัวละครตัวนี้เนี่ยให้มันแตกต่างจากตัวละครอื่นในคุกนะครับแล้วมันทำให้เราเหมือนแบบชอบตัวละครตัวนี้นะครับผ่านเหตุการณ์ต่างๆนะครับความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวละครนะครับมันทำให้เราเหมือนแบบชอบตัวละครตัวนี้จนเมื่อ ตัวหนังนำตัวละครตัวนี้มาฆ่านะครับแล้วมันไม่ได้แบบ ฆ่าแล้วก็คือจบนะครับอ่ะยกตัวอย่างเหมือนโฟคิง 1-2อ่ะคือมันจะไม่ใช่แบบฆ่าปุ๊บจบแล้วตัวละครมันนั่งเศร้ามันจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่นี่คือแบบ เหมือนแบบผู้กำกับเขาขยี้เราอ่ะ คือแบบมันเขาให้แบบตัวละครแบบค่อยๆตายอ่ะแล้วก็ขยี้เราคือแบบอ่ะมึงจะเศร้าไหมมึงจะซึ้งไหมมึงจะร้องไหมขยี้อย่างนั้นคือแบบโอ้โห แล้วนักแสดงก็เล่นกันโคตรดีนะครับผมดูแล้วแบบไอตอนแรกอะเฉยๆแหละคือพอตัวละครมันตายอะเราสะเทือนใจ แต่ไม่ได้คิดว่าจะร้องไม่ได้คิดว่าจะอะไรนะจนหนังมันขยี้แล้วขยี้คือแบบโอ้ยเหี้ยอ่ะกูร้องให้มึงก็ได้ โอ้ฉากนั้น โคตรดีนะครับ โอ้พูดแล้วจะร้องตามพอนึกภาพ เป็นหนึ่งฉากที่มันโคตรโคตรชอบหากใครไปดูมาแล้วน่าจะรู้นะครับฉากที่ตัวละครตัวนั้นตายนะครับ โคตรดี อ่ะอันนั้นคือส่วนของข้อดีนะครับ คราวนี้มาพูดในส่วนที่ผมคิดว่ามัน ไม่ได้เป็นเชิงข้อเสียนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ คือมันยังลงได้อีกนะครับอันนี้ส่วนตัวนะ อันดับแรกเลยเป็นเรื่องของตัวร้ายนะครับ ผมคิดว่า มันยัง ได้อีกอ่ะคือไม่ใช่ว่าบทมันไม่ดีไม่ใช่ว่านักแสดงไม่ดีนะ มันดีเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไปได้อีกอ่ะ หรือว่าผมติดภาพจำจากไอ้ ญาติเด็กบ้านของโฟคิง 1-2มาก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าตัวร้ายในวัยหนุ่มอ่ะ มันคือแบบมัน มันอีกนิดนึงอ่ะ <laughs> อีกนิดนึงอ่ะยังไม่สุดอ่ะนะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำหรับผมมองว่ามัน ยังไม่ work สำหรับผมนะครับอ่ะส่วนหนึ่งต้องบอกว่าผมอ่ะจะติดหนังพวกที่แบบมันจบแบบ ปึ้งอ่ะคือแบบ ปูเรื่องตั้งแต่ต้นเรื่องมาแล้วมาอัดเอาตอนจบระเบิดแล้วก็ จบแบบ หนักแน่นทางอารมณ์อ่ะ นึกออกไหมคือเหมือนแบบมีประเด็นอะไรมามึงอัดมึง ปึ้งมาเลยอ่ะซึ่ง สำหรับ 4 King 12อ่ะมันเคยทำได้นะครับแล้วผมชอบมากโดยเฉพาะ 4 King 2ช่วงตอนจบอ่ะคือแบบมันมีทั้ง ความเหวอความช็อกดราม่าที่มันอัดเข้ามา แต่ใน วัยหนุ่ม มันเป็นการ landing แบบ ไปหน่อยนะครับคือ มันไม่ได้ emotional อ่ะมันไม่ได้แบบปึ้งแล้วก็จบแต่มันแบบ มัน แต่มันแบบให้เห็น ผลลัพธ์ ของการกระทำอ่ะแล้วก็ landing แบบเรียบๆไป นะครับ ซึ่งอย่างที่บอก ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าส่วนตัวผมติดแบบ จบแบบ grand finale แบบปึ้งแบบ แล้วก็จบแบบนั้นมากกว่าแต่ว่า สำหรับใครที่ไม่ติดส่วนนี้ก็ แน่นอนนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็นะครับหากจะสรุปนะครับ วัยหนุ่ม2544นะครับเป็นหนังที่ชัดเจนตรงไปตรงมาในแง่ของประเด็นและ สารที่จะสื่อนะครับ แล้วก็การแสดงก็ดีนะครับการดำเนินเรื่องก็ดีดราม่าก็ดีการบิ้วบรรยากาศที่ทำให้เหมือนแบบรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างนี้ก็ดีนะครับ หากจะให้คะแนน นะครับ ผมขอให้ไปที่ 8.5 ครับ อย่างที่บอก ชอบนะครับแต่ว่าผมติด อะไร บางอย่างเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกไปนะครับอย่างเช่นแบบตัวร้ายรู้สึกว่ามันยังไม่สุดนะครับกับไอ ผมอย่างที่บอกว่าผมชอบจังหวะจบแบบ บึ้งระเบิดอารมณ์นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันแบบ landing ฟืดไปหน่อยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นหนังที่ดีอยู่นะครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับก็คือหากหลายๆคนที่ดูผลงานก่อนหน้าของผู้กำกับมา 4 King 12 นะครับ แล้วชอบความเป็น 4 King 12 แล้วมาดูเรื่องนี้นะครับ อันดับแรกก็คือ อย่างที่บอกว่าวัยหนุ่ม2544มันไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือน 4 King 12 นะครับเพราะฉะนั้นหากคุณคาดหวัง นะครับให้มันเหมือน 4 King 12 อันนี้ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่อง mood and tone บางอย่างของมันนะครับ มันจะไม่เหมือน 4 Kings นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับ อาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นหนังที่ดีนะครับ บอกก่อนหนังดี นะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของวัยหนุ่ม 2544 นะครับ ก็ ใครที่ไปดูมาแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปรีวิวเรื่องหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ